เอ้า
เป็นจั่งใดอ้าย เป็นจั่งใด แต่มันหลอนหักแท้น้อ ผัวไผวะ เป็นจั่งใด
ว่านี่นะ
อีพอผัวกูคักๆว่าผัวมันบ่แม่นผัวมันน้องมันหลานมันเนาะเนี่ย
มีแฮงบ่
เออมีแฮง
เออ เอามีแฮงกว่านี้แม่นบ่
ผัวคักผัวนี่เนาะก็แม่นญาติที่ได้กันหลาย
เบิ่งดู ผิวพรรณก็ดีเว้ยเนาะ
จังซี่ต้องมาถามดูเรื่อง
นะ เป็นหล่อ เป็นจั่งใด
อือฮึ
มื้อแลงไปนอนนำน้องบ่
ไป
เฮ้ยละ
<laughs>
เอา
ไม่หยังไอ้เก๋
หยัง
ไม่หยัง
น้องมาละ
โอ้ยน้องจั่งใดอะ นี่ระดับนี้ต้องผัวตั่วเนาะ
ฮะ
ผัว
ผัว
แม่น
นี่มันผัวอ้ายก็
เอาอีหลีแม่นบ่ยาก
แม่นอยู่เนาะ
เขาแต่งงานกันแล้วนี่ไวอันน่ะ
ผัวอีหลีนี่นะ
แม่น
เฮ้ยผัวกูเฮ็ดหยัง
ตัวหยังอ้าย นี่ก็ผัว
ตัวกูบวชเฮ็ดหยังล่ะ
ไปเจ้าไปบัวด้วยนะเลยล่ะ
ผัวอีหลีนะ
ก็ผัวอีหลีตั่วเนาะ
ว่าแม่นดอก
เอ้าที่น้อยกับ
มันหยังบัดนี้
บ่ผิดกูได้เลยล่ะ
ผัวมึงบ่
เออผัวคักๆนี่แหละบ่แม่นน้องเดะ
เอ้ย หาคนดีๆบ่ได้บ่อีหล่า
เอออันนี้แล้วดีอีหลีแล้ว
เบิ่งหน้าเนี่ยว่ามันจอมฟอด
จนฟ้อนนั้น
ได้หยังให้มันกินล่ะว่าอาหารบ่
หัวอาหารอยู่นี่แหละ แล้วเลี้ยงง่ายกว่าเจ้าเด้
เอาบ่
เออ
เอาโชคดีเด้อโชคดีเด้อ <laughs> เอ้ยผัวยังมาหน่อยแก
น้อยพี่เพียงบ่
เอือ
ห่วยมันหน่อยก็มีไฟอยู่
เออไปเด้อเจ้าไปเด้อเจ้า
มันหน่อยก็มีไฟอยู่เว้ย
ไปเด้อ
เจอตีนเด้อ ว้า
ผู้ใดฟ้า
อ๋อที่มาตอนนั้นบ่
อืม
กับไอ้เก๋ผู้บ่าวอันเก่าคอยนี่แหละ
ฮะ
อย่าไปสนใจเลย
โอ
อย่าไปสนใจ้ เดี๋ยวมาเจอ
หน้าคือเห็บมัน
นะมาสนใจกันดีกว่า
เนาะ <laughs>
มันหล่อแท้
รอนะเนาะ
รอได้ไผ่วะ
รอในอีหลาละ
เรื่องเตี๋ย
แม่น
เมื่อไรจะเอาจากดอก
เอาสองดอก
ก็เอาดอยแท้ ฮะ ปักกับ เอาลูกได้บนนี่
ได้
เอาขี้แอว เอาบอกเกือบเดีย
เอาเกือบ
เฮ้ยลืมเกือบละ เดี๋ยวให้น้องอันนั้นก่อนใส่รองเท้าก่อน อ่ะ อย่าหนักเด้อ โอ้ย ไป ไปฝากไปห้อง
ฝากข่าวดีมาหาคอกาแฟทั้งหลาย คอกาแฟกินกาแฟให้มีประโยชน์ กินกาแฟสมุนไพรผสมคอลลาเจน กินแล้วมีแห้ง กินแล้วมีสุขภาพที่ดี อย่าเสียลืมห้ำคอฟฟี่
หอมคอฟฟี่
โอ้ห้ำคอฟฟี่